เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2556 ภายใต้หัวข้อการประชุม A World United Against Infectious Disease Cross-Sectoral Solution หรือการรวมพลังต่อต้านโรคติดเชื้อทุกภาคส่วนต้องร่วมมือโดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่สำคัญทั้งภายในประเทศและต่างประเทศและประเทศสมาชิกกว่า 75 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม โดยการประชุมครั้งนี้จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ณ ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทาราแกน ทั้งนี้การประชุมในปี 2556 นี้ ถือเป็นการรวมตัวที่สำคัญของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคติดเชื้อระดับโลก โดยเน้นเนื้อหาสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ซึ่งเป็นประเด็นหลักในการประชุม เพื่อส่งเสริมการร่วมมือและการสื่อสารข้ามภาคส่วนและพรมแดนเพื่อลดภัยคุกคามจากโรคติดเชื้อที่มีอยู่แล้วหรือเกิดขึ้นใหม่ในระบบนิเวศของมนุษย์และสัตว์นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดของงานในครั้งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ ให้รองศาสตราจารย์ดร.ชื่นฤทัย กาญจนจิตตา เลขานุการการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เป็นผู้อธิบายรายละเอียดของการประชุมคร่าวๆในครั้งนี้ให้เราฟังกันดีกว่าครับ
พิธีเปิดก็จะมีสมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานนะคะ แล้วก็จะมี keynote speaker จาก 5 คน ซึ่งก็เป็นคนระดับโลกทั้งนั้นนะคะ ผู้ที่ได้รางวัล2คนก็จะมาเป็น keynote ให้เราด้วย Director General ของ OIE ซึ่งทำงานทางด้าน Environmental Health ก็จะมาเป็น keynote คุณเดวิด ร็อกกี้เฟเรอร์ จูเนียร์ก็จะมาเป็น keynote แล้วเราก็จะมีผู้แทนจากคนที่ทำงานในระดับพื้นที่เลย ซึ่งอันนี้เราเชิญมาจากของคนไทยมานำเสนอนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น plenary session ก็คือเป็นการ พูดคุยกันถึงประเด็นเรื่อง One Health ที่เป็นภาพใหญ่ ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่า One Health คืออะไร เป็นการ set the scene สำหรับการประชุมในวันต่อไป แล้วก็พอตอนบ่ายเนี่ยค่ะก็จะมีอีก plenary หนึ่งแล้วก็เป็น parallel session แบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ เรามีทั้งหมด 20 กว่า parallel session นะคะ
ถือเป็นการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอีกครั้งที่ได้รับการตอบรับจากหลายประเทศที่เข้าร่วมเป็นอย่างดี ที่นำข้อมูลเชิงลึกจากการประชุมในครั้งนี้ มาส่งเสริมการแก้ปัญหาข้ามภาคส่วนของภัยคุกคามโรคติดเชื้อได้อย่างประสบความสำเร็จครับ พงษ์ดนัยอวยพรถ่ายภาพ บัณฑิตประทุมตะรามาชาแนล รายงาน